สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดา เวลาสี่โมงเย็นทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวร่วมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทั้งยุโรปและก็ทั้งอเมริกานะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามและก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตอนนี้แต่งตัวครับพี่น้องกำลังสิออกไปจ่ายค่า Wi-Fi นะครับ Wi-Fi บ่ได้ใช้มาสี่เดือนนะครับพี่น้อง แล้วก็บ่ได้โทรไปแจ้งยกเลิกนะครับมักง่าย เพราะว่า ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้นะครับผมกับพี่ๆน้องๆนะครับ ก็คือกล่อง Wi-Fi ไม่มีที่เสียบนะครับก็เลยต้องตั้งไว้เฉยๆนะครับ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาไม่ได้โทรไปแจ้งยกเลิกคิดว่าเดือนหนึ่งแค่ร้อยกว่าดอลถูกๆนะครับ พอสะสมมาสี่เดือนมีบิลแจ้งมาก็ไม่ได้ไปจ่ายโดนปรับรวมแล้วนะครับเป็น เจ็ดร้อยกว่าดอลนะครับ ผมไปกดเงินมาผมจะเอาไปจ่ายครับผมก็รู้สึกเสียดายนะครับนะครับเสียดายตลอดนะครับผมผมไปกดเงินมาครับพี่น้อง ผมต้องไปจ่ายเขานะครับ โอ้ตายตายตายนะครับสะสมไปสะสมมานะครับสี่เดือน รวมค่าปรับนะฮะจ่ายไม่ตรง มักง่ายเกินนะฮะเสียดายเงินนะครับเจ็ดร้อยกว่าดอลนะครับ คิดไปคิดมานะครับเป็นบทเรียนแล้วเนี่ย นะครับอันไหนที่ไม่ใช้ยกเลิกนี่จะถือเบานะครับว่าแค่ร้อยดอลถูกๆ ไปไปมาๆก็รวมแล้วหลายเดือนค่าปรุงค่าปรับนะครับกระเป๋าเบาไปเลยผมเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับผมแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสิ้นเดือน อ่ากลางเดือนหน้านี่แหละครับไม่ถึงสิ้นเดือนหน้าครับกลางเดือนหน้าก็จะย้ายนะครับ ย้ายกลับไปพักที่ดาวทาวน์นะครับในเมืองเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันเข้าสู่หน้า เข้าสู่หน้าหิมะหนักแล้วนะครับทุกคนการเดินทางมันอาจจะยากลำบากนิดนึงนะครับเวลาไปโรงเรียนเนาะ นะฮะ มันไม่เหมือนหน้าร้อนนะครับขับรถเองสบายๆนะครับ ทีนี้ก็คือพักใกล้ๆกับโรงเรียนเลยจบนะฮะ จะได้สะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็จะได้ไลฟ์สดกับ เอฟ ซี ทุกวันทุกวันนะครับ อ่าเหมือนเมื่อก่อนก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ โอเคครับพี่น้องเข้าเรื่องครับมื้อนี้สิมาเว้าถึง เรื่องรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ รัฐบาลในสปป.ลาวเขาออกมาชี้แจงนะครับว่าเพราะว่าสื่อสังคมออนไลน์อยู่ในประเทศลาว เขา พูดถึงเรื่องรัฐบาลลาวเนี่ย กู้เงินไทยนะครับ กู้เงินประเทศไทยมาสร้างสถานีรถไฟ สถานีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ ในสังคมออนไลน์ก็พูดถึงว่าก่อนหน้านั้นลาวก็ยังเป็นหนี้ไทยอีกเยอะแยะมากมายนะครับ จำนวนมหาศาล นะครับเป็นนะครับพันกว่าล้านบาทนะครับ รวมแล้วตอนนี้คือต้องการให้รัฐบาลเนี่ยออกมาชี้แจงนะครับว่าตกลงเนี่ยคือเป็นหนี้ไทยประมาณเท่าไหร่ ดอกร้อยละเท่าไหร่นะครับ อยากรู้ว่าคือเขาจะไปเปรียบเทียบว่าระหว่างเงินที่กู้ประเทศไทยกับเงินกู้จีนเนี่ย อันไหนมันดอกหนักกว่ากันนะครับตอนนี้คือเรื่องเงินเรื่องทองนี่รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวไม่ค่อยจะ ออกมาชี้แจงนะเพราะว่ากลัวเรื่องการตรวจสอบไง นะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีใครตรวจสอบรัฐบาลลาวได้แน่นอนนะครับเพราะว่าสี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาที่เป็นพรรคเดียวพรรคการเมืองเดียวคือพรรคประชาชนปฏิวัติลาวเนี่ยไม่มีใครตรวจสอบรัฐบาลลาวได้สักคน นะครับ แม้กระทั่งล่าสุดอย่างที่เป็นข่าวช่วงโควิดเห็นไหมครับน้ำมันหายเจ็ดร้อยล้านลิตร ก็ยังไม่มีการตรวจสอบเลย นะครับ เงินเรื่องเก็บค่าไฟค่าน้ำประปานะครับเงินก็ไม่เข้าคลังนะครับ อันนี้คือทำให้เศรษฐกิจแล้วก็เงินคลังในประเทศลาวมันไม่พอที่จะใช้หนี้ต่างประเทศเขา แล้วเงินตราในประเทศลาวหมายถึงเงินต่างประเทศก็ไม่มี นะครับ การที่จะใช้หนี้ประเทศไทยอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆที่เป็นหนี้ไทยตอนนี้นะใช้หนี้ประเทศไทยแน่นอนว่าไทยเขาไม่รับเงินกีบแน่นอนยังไงก็ต้องใช้เป็นเงินบาท ทีนี้การแลกเงินกีบเป็นเงินบาทนะครับ ไม่ต้องพูดถึงว่าไม่ต้องพูดถึงว่าขาดทุนมากแค่ไหนคิดเอาฮะ แล้วประเทศจีนนี่คือเป็นต้นแบบอยู่แล้ว นะครับจีนเป็นต้นแบบคือเวลาที่จะใช้หนี้ประเทศจีนเนี่ย จีนไม่รับเงินกีบอยู่แล้วไงต้องรับเงินหยวน นี่คือทำให้ลาวเนี่ยรู้สึกว่า ขาดทุนไปหมดทุกอย่าง นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาเรื่องการเงินอยู่ในประเทศตัวเอง มันมีปัญหาอยู่แล้ว นะครับ ฉะนั้นคือการแก้ปัญหา มันไม่มีรายได้หลักเข้าประเทศนะยังไงมันก็แก้ไม่ได้เหมือนเราเป็นหนี้เอายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เหมือนเราเป็นหนี้เป็นหนี้อยู่สามคน อ่านะครับยกตัวอย่างนะฮะเป็นหนี้อยู่สามคน เราเป็นหนี้คนนี้เราไม่มีเงินจ่าย เราก็ไปยืมเงินอีกคนหนึ่งมาจ่ายคนหนึ่งหนี้ตัวนี้หายไปก็ไปเป็นหนี้อีกคนหนึ่ง เหมือนยิ่งหนี้ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้คือ สังคมก็พูดถึงเหมือนกันนะครับลาวกู้เงินเกาหลีใต้ นะครับกู้เงินญี่ปุ่นนะครับกู้ไปทั่วเอเชียเลยนะครับตอนนี้ รัฐบาลลาวเหมือนขอทานมากเลยนะ นะฮะ แล้วมีนักวิชาการลาวที่ไปพูดอยู่ในอ่านะครับอยู่ในการเมืองลาวนะครับไปพูดบอกว่าลาวมีเงินสำรอง มีเงินสำรองที่จะใช้หนี้ต่างประเทศก็คือหมายถึงจีนนั่นแหละครับ แต่ไม่รู้ว่าที่มาของเงินที่จะไปใช้หนี้ไปเอามาจากไหนไม่กล้าพูดออกข่าวแบบเต็มๆนะฮะว่ากู้เงินจากประเทศไทย กู้เงิน สองสาม รอบ นะครับ หนี้ก้อนโตที่เป็นหนี้ไทยก็ยังไม่ได้ไปใช้หนี้ไทยเนี่ยนะครับก็ยังเป็นหนี้อยู่นะฮะ เกาหลีใต้ญี่ปุ่นนี่คือ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ปล่อยเงินกู้แล้วดอกไม่แพง นะครับเพราะว่าเป็น เป็นเจ้าหนี้รายใหม่ ที่เข้ามาในสปป.ลาวมาสร้างนู่นคือจำได้ว่าเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นนี่แหละครับเคย เคยช่วยลาวนะครับช่วย รถเมล์นะครับรถเมล์ที่วิ่งที่นครหลวงเวียงจันทร์รถเมล์คันสีเขียวๆเนี่ย นะครับตอนนั้นที่เอาย้อนไปเมื่อสักประมาณสิบกว่าปีนะครับประมาณสิบปีนี่แหละ ตอนที่นั้นตอนตอนตอนนั้นคือรถเมล์ที่วิ่งในเวียงจันทร์คันเขียวๆเนี่ยจำได้ว่าญี่ปุ่น ไม่ญี่ปุ่นก็เกาหลีใต้นี่แหละ เขาให้มาคันใหม่ๆเลยนะแต่ไม่รู้ว่าให้ฟรีหรือไม่ฟรีนะแต่ที่แน่ๆคือ Made in Japan อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จำนวนนั้นที่ จากนั้นมาคือลาวก็รู้สึกว่าจะเป็นหนี้ญี่ปุ่นด้วยเนี่ยนะครับในการ ลงทุนญี่ปุ่นก็เข้ามาในประเทศลาวมากขึ้น นะครับ แน่นอนนะครับว่าไม่มีของฟรีหรอกครับในโลกนี้ไม่มีของฟรีอันนี้คือฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องคนลาวที่ติดตามนะครับอย่าคิดนะว่าญี่ปุ่นก็ให้ฟรีไม่มีเกาหลีใต้ก็ไม่ได้ให้ฟรีจีนก็ยิ่งหนักเวียดนามก็ยิ่งหนักนะครับ สังเกตนะครับว่าไอ้คนลาวเนี่ยนะครับคนลาวที่อยู่ในสปป.ลาวเนี่ย เวลาไปเปิดบัญชีธนาคารก็เหมือนกัน นะครับ บัญชีธนาคารเนี่ยจริงๆนะผมว่า ผมคิดเองนะ ถ้าอยากให้การเงินแล้วก็พี่น้องคนลาวถ้าอยากมีความมั่นคงกับการเงินเนี่ยแบบเชื่อถือได้นะ ในสปป.ลาวนี่ผมอยากให้มีผมอยากให้มีธนาธนาคารไทยมาก ขึ้นนะครับผมจำได้ว่าที่เวียงจันทร์นี่มีธนาคารไทยพาณิชย์นี่แหละนะครับเมื่อก่อนนะผมเคยไปไปเวียงจันทร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ ที่ตั้งอยู่เวียงจันทร์ธนาคารไทยหรือกสิกรไทยสักอย่าง นะฮะ เพราะว่าถ้า คนลาวสามารถเปิดบัญชีไทยได้นะโดยที่ไม่ต้องมี work permit โดยที่ไม่ต้องมีที่อยู่ในประเทศไทยสมมุติเฉยๆนะ เพราะว่ามันจะเป็นการดีมากเลยนะ เพราะว่าทำให้คนไทยเอาคนลาวนี่มีความเชื่อมั่นในการเก็บเงินนะ คือยังไงเงินราคาเงินก็อยู่คงเดิมถ้าเราเก็บเป็นเงินบาท แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีเป็นเงินบาทนะครับ คือไม่ต้องไปแอนตี้นะครับไม่ต้องไปแอนตี้ไม่ต้องไปบอกว่าเออไม่ใช้เงินบาทไทยใช้เงินกีบเล่าเฮ็ดเล่าได้เล่าใส่เล่าเจริญอันนี้อันนี้นี่คือคำขวัญของพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะ นะครับแต่ผมบอกเลยครับทำไม่ได้ ยังไงก็ทำไม่ได้ ในอนาคตเนี่ย ถ้า ไทยไปเปิดบัญชีไปเปิดธนาคาร หลายสาขามากขึ้นนะครับในประเทศลาวนะคนลาวยิ่งจะนิยมมากขึ้นคนลาวที่ไปทำงานที่ประเทศไทย โอนเงินเข้ามาในบัญชีเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ลาว เงยหัวไม่ขึ้น ผมบอกเลยครับเงยหัวไม่ขึ้น อ่ะสมมุติพวก แบงก์ลาวนะครับหรือว่านักธุรกิจลาวและพวกร้านค้าที่เปิดแลกเงิน บริการโอนเงินไทยลาวนะเจ๊ง นะครับเจ๊งเลยเพราะว่าสังเกตคือเรา เราเคยเห็นมาแบบ เราเคยเห็นมาเมื่อก่อนเนาะ เขาจะโอนโอนเงินเนี่ยสังเกตไหมคนที่เปิดร้านโอนเงินอยู่ในประเทศลาวเนี่ยจริงๆแล้วเจ้าของร้านเนี่ยไปเปิดบัญชีไทยนะ นะครับไปเปิดบัญชีไทยที่อุบลอุดรขอนแก่นอ่าไปเปิดไว้แล้วก็มาเปิดร้านอยู่ในสปป.ลาวเวลาคนลาวโอนโอนเงินก็โอนเงินเข้าในบัญชีของของเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนลาวนะเป็นเถ้าแก่ใหญ่นะครับทีนี้ก็มาคิดหัก หักเป็นเรทเงินสมมติว่า หนึ่งพัน บาทค่าโอนยี่สิบบาท อ่าโอน ห้าพัน บาท ก็เสียไปหนึ่ง หนึ่งร้อย โอน หนึ่งหมื่น บาทก็เสียสองร้อยแล้วปีหนึ่งแล้วคนลาวเท่าไหร่ล่ะครับอยู่ในประเทศไทย นี่คือทำให้กลุ่มพวกรับบริการแลกเงินโอนเงินไทยลาวระหว่างประเทศนี่คือรวยกันทุกคนไงเพราะว่าเขามีเงินลงทุนไง นะครับ ยิ่งมีเมียเป็นคนไทยแล้วก็ยิ่งเปิดบัญชี ชื่อเมียด้วยซ้ำนะครับยิ่งง่ายขึ้นทีนี้คนโอนโอนเข้านะครับแค่โทรมาแจ้งครับว่าโอนเงิน แจ้งใบโอนนะฮะก็มาต่อคิวสังเกตไหมครับที่สปที่สปลาวในในบางเมืองนะ บางเมืองเนี่ย พ่อแม่นี่ต้องมาต่อคิวมารับเงินลูกโอนเงินมาจากกรุงเทพ พวกนี้ถ้าถ้าทำแบบตามกฎหมายจริงๆนะ ผิดกฎหมายนะเนี่ย ถ้ามีการตรวจสอบเหมือนประเทศไทยนะ คือบริการโอนเงินในประเทศไทยสมมุตินะครับ คือราคาเรทมันจะมีกฎหมายเขาคุ้มครองนะครับไม่ใช่ว่าจะมากดขนาดนั้นนะครับ โอนหมื่นหนึ่งเสียสองร้อยอ่าโอนถ้าโอนห้าหมื่นล่ะ โอนแสนหนึ่งนะเสียเป็นพันเหรอนะครับนี่คือการตรวจสอบในสปป.ลาวแต่คนที่ทำได้แบบนี้มีแต่พวกลูกเจ้าลูกนายคนที่เขามีเงินนั่นแหละนะครับคนจนๆชาวบ้านทั่วๆไปไม่รู้หรอกแต่พ่อแม่พี่น้องคน ลาวที่อยู่ในต่างจังหวัดต่างเมืองเขาเวลาลูกโอนเงินมาเขาก็ เขาไม่รู้เรื่องเรทเงินนะนึกออกไหมบ้านนอกเราเนาะนะครับไม่รู้เรื่องเรทเงินว่าเงินวันนี้ขึ้นลงเท่าไหร่เขาไม่รู้ได้เท่าไหร่ก็เอา นะครับโดยที่ไม่ต้องไปซักถามว่าเอ้ยทำไมค่าโอนแพงจังนั่นนี่ครับ เออเขาถ้าเขาไม่ให้ก็คือไม่ได้อะนะครับ คือขอให้ได้กินไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเงินไม่มีไง นะครับไม่มีทางเลือกนะครับนี่คือสาเหตุ เพราะเพราะเพราะฉะนั้นคือเรื่องเงินเฟ้อในสปป.ลาวเรื่องเงินเฟ้อปัญหาแก้เงินเฟ้อนะครับมันแก้ไม่ได้ นะครับเห็นไหมช่วงหนึ่งที่รัฐรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะครับช่วงนั้นเงินเฟ้อหนักใช่ไหม แล้วก็ไปสั่งร้านแลกเปลี่ยนเงินในลาวปิดหมดทั่วประเทศเลยนะครับแต่มันก็แก้ได้ปัญหาแก้แค่ปลายเหตุแต่ในที่สุดมันก็ยังเหมือนเดิมเหมือนกันอย่างอย่างเหมือนก็เหมือนที่ผมเคยพูดนะครับเรื่องการทำพาสปอร์ตในลาวนะฮะ ผมเคยพูดเรื่องการทำพาสปอร์ตในลาวมาตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปี สองพัน สองพันสิบสาม แล้วนะ นะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม สิบ ปีที่ผ่านมา ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขแบบจริงจังนะครับ เรื่องการทำพาสปอร์ตในลาว ที่บอกว่าเออราคาทำพาสปอร์ต ห้าพัน เจ็ดพัน สามพัน ทำไมมันถึงมีราคาแบบนี้ เห็นไหม ทุกวันนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอ่าโทรกลับบ้าน อ่าพ่อแม่ส่งลูกไปทำงานที่ประเทศไทย พ่อแม่หมายถึงคนข้างๆบ้านนะครับ ส่งลูกไปทำงานที่ประเทศไทยอะครับทำพาสปอร์ตเฉยๆหมด แปดพัน บาท ได้ภายในวันเดียว แปดพัน บาท ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เดินเห็นเงินมั่ง อ่า เห็นเงินเขาจ้างเงินเยอะมั่งก็เลยแบบกระโดดข้ามรั้วข้ามกำแพงมั้งครับ รีบเซ็นปั๊บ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 นะครับ เดินเรื่องได้วันเดียวจบนะครับ และไอ้พวกเสีย สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับ รอเป็นเดือน สอง เดือนถึงจะได้พาสปอร์ตนะครับ อันนี้คือแก้ไม่ได้ นะครับ ปัญหานี้แก้ไม่ได้เลย อ่ารัฐบาลลาวไม่เชื่อลงไปตรวจสอบเลย หรือเจ้าหน้าที่คนที่บอกว่าไม่มีอ่ะลงไปตรวจสอบเลยต่างจังหวัด ไปถามคนลาวเลยก็ได้ที่มาทำงานที่ประเทศไทยว่าทำพาสปอร์ตมาเนี่ยไม่มีหรอกครับ สองพัน ไม่มี สามพัน ไม่มี ขนาดจ่าย ห้าพัน ยังรอเป็นเดือนก็ก็มี นะครับ นี่คือการตรวจสอบในลาวมันตรวจสอบไม่ได้ เพราะว่ามีแต่เจ้าหน้าที่รัฐที่เอี่ยวไปหมดทุกทุกองค์กร การโกงการคอร์รัปชันในในสปปลาวนะฮะ มันก็เลยแก้ไม่ตก ปัญหาลาวมันหมักหมมมาหลายสิบปี นะครับ มันต้องมีการปฏิรูปใหม่ นะครับ ปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปกฎหมาย ปฏิรูปนักการเมือง ปฏิรูปหลายๆอย่าง นะครับ รวมกัน มันเขาเรียกว่า clean up เลยนะครับ clean up ทุกอย่างทำความสะอาดทุกอย่าง มาเริ่มต้นใหม่ แต่มันยากครับ ไม่มีใครหรอกจะจะหลุดจากอำนาจ ไม่มีใครหรอกจะอยากจะ คืออยากจะแบบ ถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบถ้าถามว่าการการทำงานนะ เงินเดือนประเทศลาว เงินเดือนพนักงานทหารตำรวจครู หรือคนในรัฐบาลเงินเดือนเงินเดือนก็ไม่แพง แต่ก็ยังอยากเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ นั่นก็คือมันก็ผิดสังสังเกตแล้วนะฮะ ว่าเข้ามาต้องมีการโกง เอาในสิบคนเนี่ยเต็มที่ไม่เกินหนึ่งหรือสองคนที่ทำงานแบบใจรักจริงๆ เพื่อพี่น้องประชาชน แต่ในแปดคนนี่นะครับ ตราหน้าได้เลยนะครับกรีดเลือดสาบานเลย คือยังไงก็โกงอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือทำให้ลาวถอยหลังไปมาก นะครับ เรื่องเป็นหนี้นี่เยอะ ลาวเป็นหนี้เยอะมาก ตอนนี้ ขายทั้งประเทศไม่รู้จะพอใช้หนี้หรือเปล่า ตอนนี้นะ เป็นหนี้ไทย เป็นหนี้เกาหลีใต้ญี่ปุ่น เป็นหนี้จีนนะครับ ยังไม่รวมอีกประเทศอื่นๆนะครับ ที่ไปกู้เขามานะครับ นี่เป็นรัฐบาลได้อย่างเดียวก็คือกู้ไง นะครับ สมองและความคิดพัฒนาเข้ามาโดยที่ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรเลย เข้ามาเพราะมีปืน มีอำนาจ ก็เลยปฏิวัติเอาแม่งซะเลยนะฮะ จบ นะครับ ประชาชนพูดไม่ได้ยิงปืนขึ้นฟ้านะครับ ประชาชนก็วิ่งเข้าบ้านหมดแล้วนะครับ อันนี้คือประเทศลาวปกครองง่ายมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ทักทายตอนเสาร์น้ำเด้อครับ ทางเมืองไทย สวัสดีครับสำบายดี